เลี้ยงได้1 เดือนแล้วคุณผู้ชม ตอนเอามาก็เท่าเขียดจะนาเพิ่งจะกัดหาง1 เดือนผ่านไปก็ บางตัวก็ขีดหนึ่งแล้วคุณผู้ชม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครึ่งขีดคุณผู้ชม2 ตัวขีด ถือว่าโตเร็วมากคุณผู้ชม หลังจากที่พี่จอนแยกบ่อแล้ว ได้ประมาณนี้คุณผู้ชม ก็ยังเยอะอยู่นะ ข้อละ300 ตัว ลูกกบที่เอามาทั้งหมด900 ตัวแยกได้3 บ่อคุณผู้ชมก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็เป็นไซส์รอง ส่วนนี้เป็นไซส์เล็กที่ย้ายออกมาใส่กระชังบกไว้คุณผู้ชม เล็กกว่า2 คอกที่แล้วเพราะว่านี่เขากินอาหารไม่ทันเพื่อนก็จะตัวเล็ก เลยต้องแยกออกมา ในนี้มี120 ตัวคุณผู้ชม ส่วนในนี้มี200 ตัวคุณผู้ชม แยกมาไว้ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงที่นาของเรา เดี๋ยวน้ำมันก็แห้งคุณผู้ชมเพราะพี่จอนตั้งใจเปิดน้ำให้น้ำล้นออกมาเพื่อล้าง สิ่งสกปรกทั้งหมดทั้งมวลแล้วให้ซึมลงไปในดิน ก็สัก10 นาทีก็แห้งแล้วคุณผู้ชม แป๊บเดียวน้ำก็จะแห้งเหือดระเหยไปหมดแล้ว กบก็จะได้อยู่แห้งๆบ้าง ส่วนในเนี้ย เป็นปลาหมอคุณผู้ชมปลาหมอนา มันติดมากับลูกฮวก พี่จอนก็เลย ใส่บ่อไว้คุณผู้ชมใส่โอ่งไว้คุณผู้ชม จะตัดทิ้งก็สงสารเนี่ยโตขึ้นมาหน่อยแล้วแหละตอนที่มันติดมากับลูกฮวกอะ เล็กๆเท่าเมล็ด แตงโมอ่ะคุณผู้ชม นี่โตแล้ว โตนิดนึง เพิ่งจะถ่ายน้ำไป ก็ดูท่าจะโตอยู่คุณผู้ชม แต่ไม่รู้จะโตเท่าไหนนะลองดูก่อน